ฉันโสดมา ยี่สิบ ปีจนมาเจอเธอ เจมส์ มาเปิดหมดเปลือกเรื่องความรักกับพาย รินรดารับมันคือความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น จนกระทั่งรู้ว่าใช่รายล้อมไปด้วยคนสวย แต่ไม่มีใครเหมือนพายสมกับการรอคอยที่โสดมา ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ที่เจมส์ มาเปิดตัวว่าคบกับพาย รินรดาก็ต้องบอกว่าเจมส์กลายเป็นคนคลั่งรักไปเลย ซึ่งล่าสุด สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจมส์ มาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ที่ก่อตัวกับพายหลังจากที่โสดนานกว่า ยี่สิบ ปี ทั้งนี้เจมส์ มาได้เผยผ่านรายการสามแซ่บว่า ตนยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเท่าไหร่ก็ให้หมดนานมากกว่าตนจะมีแฟนพอมีแฟนก็ทำเต็มที่อยากให้เวลา enjoy กับเขาให้ถึงที่สุด ตนเป็นโสดมาเกือบ ยี่สิบ ปี กรรชัยตกใจ แฟนคนแรก ตั้งแต่สมัยอยู่ฮ่องกงจีบกันใน เอ็ม เอส เอ็น และตนไม่ได้มี feel แบบนี้มานานมากแล้วจริงๆ ไม่เคยมีมาด้วยซ้ำนี่เป็นครั้งแรกก็ว่าได้เราอาจจะเห็นคนน่ารักน่ารักหน้าตาดีเต็มไปหมดแต่ความรู้สึกแบบที่เท่ากับพายคือไม่มีแล้ว ตนรู้จักพายมาห้าปีความรู้สึกก็ค่อยๆมากขึ้น จนได้เล่นละคร เรื่องเพราะรักความรู้สึกก็เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ และพอจะปิดกล้องเราก็รู้สึกว่า เราจะไม่ได้เจอเขาทุกวันความรู้สึกของเราค่อยๆเปลี่ยนจนกระทั่งเรารู้จักตัวเองเราก็เลยถึงบอกเขา ครั้งแรกที่เจอกันเจมส์จำไม่ได้ว่าหน้าตาพายเป็นอย่างไรด้วยซ้ำมันคือ fitting ละครแล้ว พายที่เล่นเป็นน้องสาวมาถ่าย ด้วยตนก็มัวแต่มองกล้องพอเสร็จปุ๊บก็สวัสดีแล้ว ก็ไปพอวันที่สองที่พายเดินเข้ามาในกองตนก็คิดในใจว่าพายเป็นใครต้องไปเปิดสมุด breakdown ว่าคนนี้คือใครเล่นเป็นใครจนกระทั่งถึงช่วงถ่ายละครท้ายๆที่เรามี feeling ที่ดีขึ้นขึ้น โดยเฉพาะช่วงโปรโมทที่เราบอกเขาว่า เราอยากมีความรู้สึกแบบนี้ไปนานๆจากนั้น เราก็อยากดูแลเขาในฐานะคนพิเศษ ไม่ได้อยากดูแลในฐานะพี่น้องพอพายได้ฟังก็ตกใจ อึ้งไปนิดหนึ่ง แล้วเขาก็ยิ้มพอยิ้มก็รู้แล้วว่าน่าจะใช่และเราก็ไปกอดเขาเขาก็อึ้งๆก่อนกอดกลับ ระหว่างถ่ายละครเราก็อยาก take care เขามากขึ้น เช่นรู้ว่าเขาชอบกินอะไรก็สั่งมารอเลย หรือเขาเจ็บขาขับรถไม่ได้เราก็ไปรับ ส่งที่บ้าน take care เกินที่เรา take care คนอื่น หลังจากที่เรามีเขาเราเหมือนมีเพื่อนสนิทคอยอยู่ข้างเราตลอดเวลามีครั้งหนึ่ง เขาไปถ่ายละครที่แม่ฮ่องสอน และติดต่อเขาไม่ได้สองวันเพราะไม่มีสัญญาณเราคิดถึงมาก ก็เป็นห่วงถ้าตอนนั้นไม่ถ่ายละครอยู่ก็คงบินไปหาแล้ว และเราก็มีโอกาสคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาว่าตนขออนุญาตดูแลน้องจนคุณพ่อก็งง นอกจากนี้ใน TikTok ของพาย รินรดายังได้เห็นถึงความคลั่งรักจริงจังของเจมส์ มาที่ยอมเต้น TikTok เป็นเพื่อนพายตามที่ต่างๆ ทั้งไปเดินห้างไปตีกอล์ฟด้วยกันเป็นอีกเวอร์ชั่น ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนความรักทำให้โลกสดใสมากขึ้นจริงๆ